สวัสดีค่ะ อีแตนอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ อ่า วันนี้พามาชมรถเก่ากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ อ่า เดิมมานะคะ รถคันนี้จะเป็นหัวเก๋งมานะคะ ลูกค้าจะเอามาทำเป็นหัวให้มันเป็นทรงอีแตนนะคะ ก็ก็ขึ้นคัสซีต่อคัสซีนะคะ เรียบร้อยแล้ว เป็นกันชนด้านหน้าแล้วนะคะ กันชนด้านหน้าแล้ว แล้วก็กระโปรงสองข้างนะคะ ก็ทำแล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าจะออกมาได้สวยขนาดไหนเนาะ รถเก่านะคะหนึ่งคันกำลังทำอยู่นะคะ ให้มันเป็นหัวอีแตนแล้วก็ทำสีใหม่ เก็บระบบงานติดตั้งช่วงล่างนะคะ ติดตั้งเป็นอ่าขาหน้าก็ลูกค้าใช้ตัวเดิมนะคะ หน้าลูกค้าใช้ตัวเดิม เดี๋ยวมาอัปเดตตอนที่หัวเสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ